โลโล test test
Time to slice and dice.
test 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 ฮัล โหลฮัลโหลฮัลโหล
Time to slice and dice.
สวัสดีครับมี ใครได้ยิน
Time to slice and dice.
ไหมครับ วันนี้ไม่ได้มาไลฟ์ในเฟซนะ ครับ วันนี้ลองมาไลฟ์ใน
Time to slice and dice.
YouTube ดูนะครับ เอ่อ เผื่อมันจะดีขึ้นเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีคนดูนะครับ อ่า จะเล่น สี่สี่นะครับ
Time to slice and dice.
ก็ใครอยากเล่นก็เดี๋ยวสร้างตีนะครับ แล้วก็จะเปิดสุ่มเลขเนาะ คอมเมนต์มาได้นะครับ อ่าน อ่านทุกคอมเมนต์นะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีคนดูที่เข้ามาดูใหม่ด้วยนะครับ อ่า อาจจะเล่นไม่เท่าในเฟซนะครับ เพราะว่าย้ายบ้านมาใหม่เนาะ มาบ้านแม่ ก็เพิ่งจัดคอมคอมอะไรเสร็จเนาะครับ ก็ยังไม่ถนัดมือนะครับ แต่ก็จะพยายามเล่นให้ได้ดีที่สุดครับเนาะ แป๊บหนึ่งนะครับ
ราชาโป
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 อะไรเนี่ย สวัสดีคนดูที่เข้ามาดูใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ เน็ตอาจจะปิงนิดนึงนะครับ เน็ตอาจจะปิงนิดนึงนะครับ ถ้าพูดเบาไปอะไรต้องขอโทษนะครับ เพราะว่ามันดึกแล้วเนาะ เราก็ไม่อยากจะพูดดัง อาจจะมีเสียงรบกวนอะไรก็ต้องขออภัยนะมาณที่นี้ด้วยนะครับไอ้ยาโอเค ได้อยู่ได้อยู่
First blood.
เอ้า อีกตัวก็ได้วะโอ้ยเดี๋ยวนี้โอ้โหขึ้นฟ้าเลยเพื่อนยิงตัวเราจะตายแล้วนี่
Double kill.
ก็ถ้าเป็นเสียงรบกวนต้องขอไว้นะครับ <laughs> ดู stream ตัวเองไปด้วย เผื่อมี bug อะไรอย่างงี้เนาะเออเสียงมันเข้าไมค์ไหมอ่ะอ๋อโอเคเข้าอยู่เข้าอยู่ สวัสดีครับสวัสดีคนดูที่เข้ามาดูใหม่ด้วยนะครับอ๋อยิงยากได้อยู่
First blood.
แตกหนึ่ง สวยพี่สวย โอเคสวยอยู่ ด้านหน้าฮะ ด้านหน้าเข้า ตรงไหนวะ อ๋อ อุ้ย ใจเย็นพ่อหนุ่ม โอ้ยเสียงเข้าหัวแต่ว่าลืมไปลุกนั่ง เปิดลุกนั่งตลอดเลยอะ ผมเป็นอะไรไม่รู้ ไม่เข้าหัวเลยยิงตัวก็ได้มั้งยิงตัวก็โก้
Kill.
ยิงตัวก็โก้แล้วอะครับอือ เพื่อนน่าจะแอบไปถึงไหนเนี่ยตายวงนั่นน่ะ โอ้ ตายวงพี่ตายวง เอาหายหลังต้นไม้หลังต้นไม้ ไปลุไปลุ มาดี โอ้
Double kill.
โอ้โห ไม่น่าแอคยิงหัวเลยทุกคน <laughs> ไม่น่าแอคยิงหัวเลย ยิงตัวก็ได้มั้ง เอาทุกคนเนาะ มายิงอะไรเพื่อน สวัสดีคนที่ร่วมด้วยนะครับสวัสดีครับ โอ้ย อ้าวหายเว้ย ผมอาจจะเล่นกกกกทุยผมอาจจะเล่นเกรงๆนิดนึงนะครับผมมา ก็เพิ่งเซ็ตคอมมาใหม่เนาะก็ยังไม่ได้ปรับอะไรเลย เป็นไงวะ เอ้า
First blood.
เฮ้ย ตัวกระโปแล้ว ตัวก็ได้
Kill.
คนหนึ่งก็ยิงหัวคมๆครับผมยิงตัวคมอะครับเออ <laughs> ก็ผมยิงตัวคมอะครับ ไอ้ไอ้เหี้ยไอ้วอล
Double kill.
โอ้ยไม่ตายวะ เอ้าเพื่อนตายหมดแล้วเหรอ โอ้ยเพื่อนก็รีบไปตายเกิน ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ เนื่องจากว่าผมนั้น เอ่อ ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีบ้างนะครับ เป็นคลิปเพลงเนาะ ผมก็จะร้องเพลง cover แล้วก็เอามาลงนะครับ ก็ถ้าทำในคอเหมือนแต่ก่อนมันติดลิขสิทธิ์เยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะร้องเพลงแล้วกันเนาะ ผมก็จะพยายามลงให้ได้มากที่สุดนะครับ หายกันไปเป็นเดือนเลย ดาว ก็มาเลยครับ
First blood.
ขวาซ้าย โอ้ย เพื่อนออกหมดเลย ไม่นะ ให้เราอยู่คนเดียว ไม่ค่อยมีคนดูเลย โอ้ย กำลังใจหายหมดเลยครับ มันอยู่ทางหมดเลยอะ ใช่ไหม โถไม่ไหวเลย เพื่อนก็ออกหมดไม่ไหวเลย
Double kill.
โอ้ ตาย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  ลูกซองเราไม่ได้ยิงไกลขนาดนั้น ตาย ตาย <laughs> เพื่อนเราหมดตาย ตายแน่ๆ ก็มาดิครับ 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 โอ้ทำไมไม่ได้วะ โอ้ โอ้ยน้อ มันเล่นยากครับเพื่อน เพื่อนออกหมดเลย ไม่ไหวเลย โอ้โห ปิง โอ้โห จบแล้วทุกคน สตรีมบินไหมอะ ปิงแดกนิดนึงนะครับ โอ้โห เอซื้อเอเคมาสองกระบอกเลย เพื่ออะไรทุกคน ซื้อมาเยอะแยะ ไม่ไหวเลย อุ้ย เอาไม่มีวออีก เวท โอ้ย
Double kill.
เพื่อนก็ออกกันหมดเลย <sighs> Jesus Oh my god โอเค ผมก็มา test เอ่อ stream ใน YouTube เฉยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะไป stream ใน Facebook ละ โอเคครับ ตัดภาพกันเลย ชวิงชวับ โอเค สิ้นสุด